สวัสดีจ้าพี่น้อง
ร้านอยู่ข้างหน้าแต่ว่าไหนไหมเขามีจอดแล้ว
มื้อนี้มากับสายธาร
เขามีจอดแล้วเธอจะจอดตรงไหน
น้อยดาวเหนือที่ไปกิน
มี
มันอยู่หน้านี่เนี่ยร้านไหนหัว
ข้าว
ไหน
รถสีขาวเนี่ยเธอจะไปจอด
ไหน
เอ้า
ไหนบ่เนี่ยอ๋อ
ร้านอยู่นี่บ่เก๋
แม่นก็บอกว่าร้านพี่ซ้ายอยู่นี่พี่น้องอยู่นี่มั้งเนาะ
มากับสาวเก๋ค่ะ
นี่อย่ามาส่องหนูนะ
มื้อนี้
ไหนร้านไหน
สายธารน้อยดาว
ก็นี่ไง
ดงเหรอ
เหนือ
ใช่โรงอิเล็กทรอนิกส์นี่แหละ
ที่มาเลี้ยงข้าวว่าฉันเนาะค่ะ
พี่เกบอกให้เธอจอดหมองเมื่อกี้ยังมา
เดี๋ยว
เราเลี้ยวไปไหนก็ได้หรอกไม่เป็นไร
ไปจอดฝั่งนู้นก็ได้
สั้น
<laughs>
ไปจอดฝั่งนู้นก็ได้
ใจว่ามันอะไร
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
จากไปจอดฟังไหน
ตอนนี้เขาล่างหาร้านอยู่นะคะพี่น้อง
ให้ฉันทำ
จอดฝั่งนู้นสิ
จอดนี่
มี
ฝั่งนี้
กับบ้างนะร้าน
การเถียงกันเกิดขึ้นค่ะ
แป๊บหนึ่ง
ถ้าจอดตรงนี้ก็บังหน้าร้านข้าวมันไก่เขาก็จะจิกเอาอีก
ไม่บังไม่บังเราจะจอดฝั่งนู้น
เขาไปจอดฟังพุทธเขาเดินกลับขึ้นมากก็ได้
สิเขาคือจิตื่นกี่เนาะแถวนี่
เมื่อวานแล้ว
เขากินอย่าเดินจนเรา ทางเป็นสูงมันเลยแถว
ตื่นให้ยัง
เพราะว่าพี่ซ้ายมักดื่มเนี่ยต้องซื้อให้เขาตลอด
จ้าจ้า เพิ่นสิบ่สั่งต่ออีกซะบ่
แม่ไม่ให้หนูแม่ไม่ให้หนูอยู่ต่อ
จ้าตอนนี้สั่งว่าอ่ะ <laughs>
อะไรคะสั่งว่าอะไรคะ
สั่งว่านมาสั่นมาสู่
เรื่องอื่นใช้
เบิ่งรถดีๆ
ตอนนี้
พอเด้ออีพ่ออีดาดิ
เบิ่งรถดีๆครับ
สายธารน้อยดาวเหนือกำลังหา
ฮะ
พ่อสิ
ที่จอดรถค่ะ
มองหาทางออก
พ่อสิโทรด่าฉันดิ
ฮะใคร ใคร
เอ๊ะรถคันนี้ฉันคุ้นๆนะนี่คันนี้
พ่อ
คันไหนอีก
คันสีเหลืองๆเนี่ยฮัมเมอร์เนี่ย จ้ะ เอาที่ไปหากินข้าวนะครับพี่น้องเดี๋ยวขอจอดรถก่อนนะคะ
ตอนที่เรากินแล้ว
จ้ามื้อนี้สายธารน้อยดาวเหนือสิพามากินข้าวหากินข้าวตลาดหนองสองห้องค่ะ
หลายคลิปเลย
กินข้าวแนวใดถือเบียร์วะจิ จ้าเฮามาร้านข้าวขาหมูนะคะพี่น้องข้าวขาหมู เราได้โต๊ะนี้นะคะ
กินข้าวแซ่บก็นอนหลับ
จ้าลูกค้าก็กำลังมานะคะพี่น้อง ใส่วติจ้าจะมาจากกับสายธารน้อยดาวเหนือ
อ๋อเด้
คนนี้แหละค่ะ
อ๋อ
มากินข้าวเพิ่นว่ามากินข้าว แต่กินข้าวแต่ว่าถือเบียร์มาเพื่ออีหยังวะติ
ก็ยังว่าเห็นอยู่เอ้าบ่รู้เนาะ
นี่แหละค่ะสายธารน้อยดาวเหนือ
เหรอเห็นแต่ในรูปนะ
รอบอตัวจริงรอบอ เห็นบอนั่น
หล่อมาก
เราว่าเห็นแต่ในรูปว่าสั่นแล้วว่า
เห็นแต่ในคลิป ค่ะ
ถ่ายรูปนะบอ ถ่ายรูปให้เอาบอเอากล่องจะมาแบตขอตีเบิร์ดแล้ว คือค่ากีเนี่ยมันพอ
ครับ
หรือส้นตีนเรานี่แหละใช่ไหม
เปล่าครับ
ให้น้องเอว่าคนเดียวมันว่าจ้าสุดยอดก็คือค่ากีเนี่ยแหละค่ะมันคุณพ่อหอมหอมค่ะเป็นขาจุ่มนะคะ
ขาจุ่มขาจุ่ม
เป็นตีนจุ่มมันนี่แหละวะตี จากสายธารน้อยดาวเหนือหิวเข่าสันว่าพามากินเข่าค่ะ นี่สั่งแบบเป็นกับมาเลยนะคะ นี่จ้ะ อุ้ยน่ากินไหมคะน่ากินไหม เติมแฟตให้บ่ฮาเติมแสงให้พร้อมจ้ะนี่จ้ะ จ้ามาแล้วจ้ามาแล้วมาแแล้วมาแล้วมาแล้ว
เขากิน ลืมไปบังคับไม่เข้าบ้านเข้าใจยัง
อาหญิงเลื่อนไปเลื่อนไป
แต่ก็อยู่นี่ล่ะไม่ได้ไปทางอื่นหรอก
มีตีนจุ่มมาพร้อมค่ะ
กินจุ่มมานะ นี่
<laughs> เอาอีจังสั่นตัวแนวมันแสบมัน <laughs> เอาเก๋บ่กินน่ะ
ไม่
เอา
บ่พอได้อ้ายนี่พออีกถ้วยหนึง
ได้กินให้มันเหมือนก่อน
ฉันก็ที่ว่ากินข้าวนะครับวันนี้ <laughs> วันนี้น้องเก๋บ่กินมิฉันกินกับสายท่านคนสองคนเก่งค่ะ
จะมาคนเดียว
<laughs> ปฏิบัติคนเดียวกินสองคน <laughs> จะลูกค้าก็เริ่มมาแล้วค่ะพี่น้องลูกค้ามาหลายค่ะกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บยุ่มยิ้มกันนิดนึงนะคะ จะขอตัวกินข้าวกันด้วยจ้า
ดีแล้วก็มีหมูนี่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 
<laughs> เป็นคนเฮ็ดให้อารมณ์ดีมันวะ
ก็ กำลังแบบว่าช่วงนี้แม่
จ้ากำลังกินข้าวค่ะมาเด้อค่ะกินข้าวข้าวขาหมูกับสายท่าน
แม่สิบ่ค่อยมา แม่สิบ่ค่อยมายุ่งมาจุกจิก
หน่อยดาวเหนือนะคะ คุณแม่อารมณ์ดีกับฉันแม่นบ่
ใช่แล้วหนูก็พลอย
โอ้เลิศค่ะ
แม่นเดะเบิ่งฟิวเราก็รู้
ดีด้วย ใช่แล้วคือถ้าเกิด
เพราะว่า
มีคนมาหาเราแล้ว
เพราะว่าพี่ลอล่าพี่ลอล่าอารมณ์ดีเป็นพลังบวกคือว่ากันนั่นแหละ
อืม
อืม
แม่นอยู่กับเรากับพลังบวกซึ่งกันและกันอยู่กับเราพี่ก็รู้สึกว่าเราให้พลังบวกกับพี่จั่งซี้นะ
แม่นครับ คนเรา คนเราคัน มันอยู่ใกล้กันแค่แป๊บเดียวก็รู้แล้วว่าเป็นพลังบวกแม่นบ่
ใช่มันก็บ่เชิงนั่นหรอกคือว่าถ้าผู้ใดมาหาแม่มาหาเราหรือว่ามาหยังเราก็
จะขอตัวกินข้าวก่อนเด้อค่ะ
เข้าใจ
ก็คือเราก็บ่มีหมู่